สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิว skin Lauriel skin ใหม่นะครับว่า skin เนี่ย เล่นแล้วจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ skin นี้นะครับ นี่ครับ Lauriel skin ใหม่แพงมากนะครับรหัสนี้ รหัสนี้ผมยืมเพื่อนมานะครับเป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะผมยืมเพื่อนมานะครับ ไอ้เพื่อนเอ่อเพื่อนผมบอกว่าไอ้ไอ้ skin เนี่ย เติมไปประมาณ สามพัน กว่าคูปอง Lauriel Lauriel อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ Lauriel ป่าแม่งเลยนะครับ Lauriel ป่าเลยนะครับ ไม่ป่า ไอ้ skin นี้มีท่าเต้นด้วยนะครับบอกเลยเนี่ยครับ นี่ดูตอนออกไปเฮ้ยทำทำไมป้อมมันเป็นอย่างงี้วะอ๋อผมใช้ skin นี้ไง Lauriel ผมใช้เป็น skin นี้นะครับเลย ป้อมมันเปลี่ยนนะไอไอ skin ป้อมอะ ดูครับ skill หนึ่ง แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแย่งคลิปกูหมดเลยเนี่ยไอไวโอเลตเนี่ย นี่ครับโอ้โหสวยมาก อะไรอะไร เดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบกเดี๋ยวแจก โอ้โหยังสวยอ่ะเออ คุ้มกับราคาปะเนี่ยสามพันคูปองนะครับ เออสวย ขอคลิปหน่อยยังไม่ได้คลิปเลยเออ ต้องรอดูติทุกคนโคตรสวยผมยอมรับนะครับว่าผมเล่น Lauriel ไม่เก่งนะ ถ้าตอนนี้แพ้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับผมเล่น <laughs> ผมเล่นไม่เก่งนะครับ เล่นไม่เป็นด้วย ทาร่ากูสุดจัด ป้อมยิงโคตรแรงเลยทุกคนดู ulti ครับ โอ้โหเหมือนหลุมดำอ่ะ เหมือนกับมิติอวกาศอะหลุมดำอะไรเงี้ย สวยจัด ดูเดี๋ยวมันขี่อะไรอยู่นะ มังกรนะ กันเนี่ยทีมผมเนี่ย อุ้ย ทำไมไม่ล็อกนาคอสวะ ลำอย่างตึงเมื่อกี้ ไม่ อุ้ยโอ้โห เกือบตายทุกคน ดีที่ skill สองมาทัน กลางกูแตกไว้ยังวะ อ๋อเลือด ป้อมตีแรงมากนะครับแพทนี้ป้อมตีแรงมากๆ <laughs> ไม่มีอะไรขึ้นนะครับทุกคน ช่วยล่างก่อนนะครับบนน่าจะไหวอยู่เพื่อนไปสามคน บังให้หน่อยบังให้หน่อย ไอ้เหี้ยอึบ เกือบตายแล้วแหวนฝากด้วยเพื่อนอึบตายไหม อุ้ยนาคอนไม่ตายว่ะ มันกลับเถอะไอ้แวนไอ้เหี้ยมึงเต้นอะไรเนี่ย ฟอเรนมา ฟอเรนทำอะไรอ่ะ ถ้าวาวนะปุ๊บ ชิบหายละ มาไปดีมาไปดี ทำไมมันไม่ล็อกตัวเลื่อนน้อยให้วะ โอเคตั้งค่ามาละ อุ้ยเวลาอันติดูดิดูทุกคนดูเวลาอันตินะ skin เป็นสีม่วงอะ แล้วแบบมันดูแบบอลังการขึ้นอะทุกคนดูดูดิเนี่ยเออเฮ้ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เพิ่งสังเกตนะทุกคนว่าเออเวลามัน ulti แล้วแบบ skill อื่นจะเป็นสีม่วงนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมปีกจากสีแดงไปเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ skill หนึ่งจากสีแดงอย่างเงี้ยกลายเป็นสีม่วงนะครับอืมสวยจัด โหมัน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 เวอร์กว่านาคอสเลยอะ skin เนี้ย ความคิดผมนะ โอ้ย assist ล้วนๆผมเนี่ย Lauriel เป็นตัวที่บางมากนะครับ ต้องขยันกลับบ้านหน่อยนะถ้าไอ้ Lauriel เนี่ย หลานเพื่อนโคตรเฮี้ยเลยกู ว่าอย่าได้ป้อมกลางเนี่ยโอ้ย โอ้ ลำกับลำชนกันอะลำกับลำชนกันอะไงน้อง นี่ดูดูดิ skill หนึ่งนะปุ๊บอือเหมือนมีอะไรปัดขึ้นมา ดูไหม ดูตอนมัน ulti แล้วปล่อย skill สองนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนแบบลูกลูกสะเก็ดสีม่วงอะ กาลีมาสัตว์อุ้ยอุ้ยแหลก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 อืมแหลกไอ้ตอนนี้เพื่อน ผลสรุปคือ เล่น skin แพงเล่น skin นี้แล้วมันจะเก่งขึ้นนะครับผลสรุปแบบคืออย่างนี้นะครับ ไม่เกี่ยวที่ฝีมือเลยนะครับถ้าเล่น skin แพง skin นี้เก่งขึ้นได้ครับ อาร์ วี ในสุดป้อมกลางแตกที่เฮีย โอ้ยแหลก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 มาแหลกกันตอนนี้เพื่อน โอ้โห มันหน่วงอย่างว่าเครื่องคุณเนี่ย เครื่องหน่วงๆว่ะทุกคน แล้ว skin แพงแล้วมันหน่วงว่ะ อุ้ยมันแหลกจังวะ เป็นเพราะอะไรอะ มาช่วยแล้วเพื่อนอุ้ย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 สวยนะ สวยเพื่อน ลิงรอดโอเค ก็กลัวมีหน้าดิเพื่อน อันตีนะแวนกูสู้ชีวิตจัด ช่วยยู โอเคเชียร์อัพ ซูเบลิงเออ ทำเวทไปสุดแล้วครับ แวนกูสู้ชีวิตจัด สตาร์มันแวน ชิบหายแล้วลิงกูตายชิบมินไอ้ทาร่าถอยมาสัตว์ตายไม่ได้นะ เคลียร์ไม่ตาม ลิงขี้ออกน้อยๆว่ะ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ผมไม่ได้รีบเข้าเลยเมื่อกี้เออตายสองเลย จะแพ้งี้เหรอไม่ได้นะเว้ยเพื่อน ทาร่าสู้ชีวิตจัด โอ้โหดาวมาแล้ววะ โอ้โห แพ้ครับ แพ้ไปตามระเบียบ อึบ แพ้